น่าสนใจ
ไหมว่า รู้ไหมว่ามันถูกจิ้นกับไอซีมอนอะ ปะ
ชูจิน ซีนิมอน ตัปเปอร์
คือมันเป็นเพื่อนกันเว้ยแล้วมันก็เป็นผู้ชายคู่อะแล้วมันก็ถูกจิ้น
มันจะแบบ ยังไงอะเป่าวุ้นจิ้นเหรอ
มันก็จะลงแบบเอาก็จะมีคนทำจิ้นกันเนี้ยกัน
อ่า
กันอะไรประมาณนั้น เอาง่ายๆคือเอาไปทำเป็นคู่รักเว้ยมันทำเป็นคู่รักอะ
แย่ว่ะเกมนี้แม่งโคตรเกมมา ไอตัว ลูกเปิงโอ้ยท่านผู้ชมระวังไว้เด้อนิ่งไว้ท่านผู้ชมอ๋อ โอเคตามมาตามมาท่านผู้ชมตามมา อุ้ยมองไม่เห็นหรอกมันโง่ตาย โอเคท่านผู้ชมตามมา เฮ้ย
ระวังด้วยมันกำลังไปทางนั้น
เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม
มันกำลังไปทางผู้หญิงสองคนอะ
เฮ้ย ไม่มาแล้วนี่มันโง่จะตายเห็นไหมมันหาไม่เจอหรอก
ระวังระวังไอ้ลูกโป่งอะ
ลูกโป่งโอเค
เพราะเหมือนลูกโป่งเห็นไปทางนั้นอะ
ตายแล้ว โอเคมาปั่นน้ำมันกันดีกว่าพวกเรา
โอ้ยกูโดนไล่ไอ้โดนไล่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 
ไงก็วิ่งหนีไปสิถ้าวิ่งโดนไล่อะ
โอเคมันหลุดละ
โอเคนิ่งไว้
ไอ้เสียไม่เอาไม่ได้
หวัดดีสตรอเบอรี่ช้อนเค้ก
ไม่เอา
shit ไม่เป็นไรมันโง่ตายคงไม่เห็นหรอกมั้ง
เออ
อ๋อ ไปไหนละของนี้มา โอเคกูอ้อม
จะไม่
มันคงไม่ถอยหลังกลับมาหรอกมั้ง เออดีมากไอตัวกระดาษทิชชู่เช็ดตูด หลบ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 อ้าวห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าแล้วกูจะมาไหมวะเอาเดินตามไป มันคงมองไม่เห็นหรอก แหมถ้ามึงมองเห็นนี่กูให้เลย20แหมอันต้าสติงเนี่ยมันจะแรงอะไรขนาดนี้ กูเดินตามขนาดนี้แล้วมองเห็นกูยัง แล้วถ้ากูวิ่งอ่ะโอเควิ่งมันไม่เห็น เอ้ยมีของเต็มเลยเก็บของสักหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้งเอ้ยน่าสนใจดีดี ปั่นแม่งเลย คลิปนี้อาจจะดูไม่ค่อยได้พูดอะไรหน่อยเพราะรู้สึกว่าแบบคนมันน้อยอะถ้าพูดไปมันก็ แบบดูเฮ้ยตกใจหมดเลยอ้าวครบ100เลยเหรอ โอ้ตังค์เยอะจังเลยเนี่ยแสดงว่าบ้านรวย
ใช่ใช่เอากระตั้ง โอ้ย
ปกติเราต้องจ่ายค่ารักษาให้หมอแต่นี่หมอจ่ายค่ารักษาให้เราอุ๊ย แม่บ้านทำความสะอาดว่ะปล่อยเข้าไปเถอะ
ไม่ไอ้นี่ เอากระเป๋าแฟนซีมา
กระเป๋าแฟนซี
ใช่
อ่า
มันชื่อไง
โอ้ยไอตัวนี้เจอกันอีกแล้ว ลูกโป่ง
ชื่อภาษาอังกฤษที่มันก็คือกระเป๋าแฟนซีชื่อภาษาไทยมันคือกระเป๋าแฟนซีเหมือนกันนั่นแหละ
เก็บ What the fuck
มันคือชื่อเดียวกัน
โอเคได้
แค่แปลไทย
โอเคแสดงว่ามีคนปั่นน้ำมันแถวนี้แน่เลย โอเคใช่ ความจริงกูน่าจะเอา skin ขาวดำมาก็ได้แหละแต่กูรู้สึกว่า
กระเป๋าเป๋าเงินกระเป๋าเงิน
skin มันไม่ได้เพิ่มอะไรเลยอะ <laughs> กูก็เลยไม่ใส่
แต่มันทำให้มองเห็นยากเลย
ไปเข้าบ้านอ้าวแม่บ้านทำความสะอาดเด้อ อ้าวคอสโมกูโดนเรียบร้อยเลยโอ้โทษทีว่ะพวกพอดีว่า
ตามบอดมองไม่เห็น
เรียบร้อย I think I hear something ฉันคิดว่าฉันได้ยินอะไรบางอย่าง เอ้ยน่าสนใจ เอาแต่ตังกูไม่ถึงอ่ะ
โดนเหรอ
Instruction เอ๊ะเอ๊ะ เอากระเป๋าเต็มเร็วเร็วเร็วโอเคกูซื้อแหละ อ่าเดบอะไรวะ please here business <laughs> คือมึงจำรอบที่แล้วได้ใช่ไหมที่เราอัดไปแล้วคลิปมันก็แบบ เสีย ก็คือแม่งบอกว่า
เออใช่ใช่จำได้จำได้
เออ กูมีเทปแบบ700อันเนี่ยแล้วบอกว่าอุ้ยเราโคตรรวยเลยว่ะ แล้วเนี่ยใครวะที่เรียกว่าสตรอเบอรี่ช้อนเค้กก็แม่งบอกว่า เออ กูมีแค่57โอ้ยอะไรวะอุ้ย ไอ้โจร
ไอ้นักขโมยไอ้นัก
โจร
ไอ้โจรไอ้โจรไอ้โจร
โจร
ไอ้นักขโมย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  ขโมยขโมยขโมยยากขโมยขโมยยากขโมย
อันนี้มันกระจอก
เกลียดขโมย เกลียดขโมย
<coughs> โอเค ornament มา เฮ้ยท่านผู้ชมเดินตามมาทำไมอ่ะ
โอ้โห โอ้
นี่
เดี๋ยวมาก
เอาเทปเดี๋ยวมา เดี๋ยวมานี่ก็ตายแน่นอนเอ้ยเจอเทปเก็บเทปหน่อยแล้วก็เอ้ยปนแม่งไม่ต้องเอาเอ้ยร้องไห้ไป เออ จะเอาเอาสิ่งนี้แหละคงไม่เอาอะไรอื่นหรอก <coughs> แคปซูล
ระวัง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 
นากูเก่งกูไม่ต้องระวัง
ระวังไอ้ ระวังไอ้กิกกี้นะ
นาสายตามันสั้น
โอเคมันไม่ไปหามึง
มันก้ม
มัน ไปทางตรงที่เจนมันกำลังเดินผ่านไป
โอเค instruction กดใช้ instruction instructor ใช่ไหมหรือว่า instruction ไม่รู้ โอเค
โดนกัดไงก็มึงเสียเลื ลือด
ใจฮิวทำไมเลือดกูเหลือแค่2เองไม่เป็นไรหรอก แหมคนดีเกินไปซะแล้ว
มันทำบ้านเว้ยปะ
เฮ้ยแม่บ้านมาไปไปไปพวกเราหนีกันก่อน
เว้ยไอ้ป๊อกโก้ก็คือไซส์คือฮิวคนอื่นเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวตะกี้กูเดินชนแล้ววะ แคปซูลเก็บแคปซูลไป What the fuck
ไอ้กล่องมันอยู่ไหนวะ
มาแล้ว ไม่ต้องฮิวนะ ไม่ต้องฮิวนะตอนนี้มึงอะใกล้ตายแล้ว โอ้ เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว
ไอ้ป๊อปปี้
ฟองสบู่ตะกี้มันทีโพสบอกว่า
มึงคือรู้ไหมว่าแบบไอ้ฟองสบู่อ่ะ คือคนเขาจะเอาไม้นี่กันอ่ะ
อะไรอะ ตัวไหนวะ มึงบอกแฟนเนี่ย
จูดี้รอบสอง
จี้รอบสอง
จูดี้รอบสอง
มีจูดี้เหรอ มึงบอกว่าอะไรเป็นแฟนนะ
ไอ้ป๊อปปี้อ่ะเป็นแฟนกับมึงเว้ยไอ้ป๊อปปี้น่ะ
What the fuck ถ้าเมียกูตายง่ายขนาดนั้นกูจะเอามาเป็นเมียมันทำไมวะ เมียกูเป็นฟองสบู่อะ แค่จิ้มครั้งเดียวก็ตายแล้ว แหมไอ้ลูกชายกูทำไมมัน
ฟองสบู่เลยจ้า
ร้ายขนาดนี้วะ เฮ้ยเดี๋ยวฟองสบู่มา
อ๋อใกล้คิวได้ค่ะ
ใจเย็นลูกโอ้โห
โอ้มีเงิน100เป๊ะๆเลยกูทำคิวไหม
เมียลูกกูนี่แม่งแบบว่าอย่างเถื่อน
เอาเลือดไหม
กูเกรงใจกูเก่งเกิน
โอ้แฟนมึงเห็นกูอ่ะ
พัดลมเหรอ ปุ๊บเอ้ยอยู่ไหนวะ เอ้ยตะกี้ไฟอ๋อไม่ใช่ไฟสีแดงก็คล้ายๆแหละมันก็ไฟสีแดงเหมือนกัน ตอนนี้ปั่นน้ำมันได้2เครื่องแล้วอ่ะเฮ้ยอีก1เครื่องไม่ว่าจะเป็นอะไรไป
ครับปัดเครื่องที่มีรอยปัดอีกหนึ่งนะ เครื่องนั้นจองแล้วแต่แค่โดนตัวไล่เฉย
ทำไมอ่ะปั่นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไป กูโดนจูดี้กับป๊อปปี้ไล่เว้ย
ตะกี้เกิดอะไรขึ้นโอ้ลูกเมียกูทำอะไรเนี่ย เฮ้ย กูเข้าใจว่าลูกกูอ่ะไปทำให้มึงแบบว่าแบบฟองสบู่แตกอ่ะ
จูดี้
แต่มึงก็ไม่น่ามาโกรธลูกอะไรกูขนาดนี้วะเนี่ย โอเค ลูกเมียกูไปแล้วเอามึงเดินวนกลับมาอีกโอ้ยดีจริงๆ เอาเฮ้ยไม่ได้เดินเข้ามานี่หว่าเอาสวยงาม
ยัง
โอเคเดินไปไกลๆลูก
มันเดินมาทางกูเอง มันเดินมาทางกูแทน เฮีย
<coughs>
ล้อ
<coughs> เรียบร้อย
ขวาซ้ายขวาหน้าหลัง
เอ้ยเดี๋ยวกูล่อให้กูมีโซดาอยู่
ไม่เป็นไรมันหลุดแล้วมันหลุดแล้วมันหลุดแล้วไม่ต้องแล้ว
ห้องนี้เป็นเล็กขี้ซะด้วยกูวิ่งไวขึ้นแน่นอนเก็บแคปซูลเลย แล้วก็ ornament ด้วย สวัสดีคอสโม
ปัดคัดใหญ่
อู้ อะไรอู้เชี่ยลูกเมียกูเห็นกู โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยกูรวยแล้วมีตังค์162 บาท
ถ้าโดนตีอีกรอบนึงก็บอกนะจะหิว
โอเค เอ้ย jumper cable มันต้องอย่างซื้อซะกูซื้อ เอ้ยกูอยากซื้อสองอันน่ะให้กูซื้ออันหนึ่งเถอะนะกูขอ มันก็บอกว่ามันจะเอ้ย
เฮ้ยขอตัวปลอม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 
เฮ้ย
ตัวปลอม
ตัวปลอมเดี๋ยวที่อยู่กับกูนี่มันไม่ใช่ตัวจริงเหรอวะ
หมาท่านหมาท่านมาไม่
กูตาย